Porque eu sou o patrão.
ข้างล่างนะครับ ตรงนี้เขาจะใช้ขอนไม้นะฮะเป็นเหมือนกับ float เป็นทุ่นลอยให้กับเรือที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมจะสามารถเห็นว่านี่คือวิถีชีวิตและก็ภูมิปัญญาของชาวท้องถิ่นที่แม่น้ำอเมซอนนะครับ พร้อมกับเสียงเพลงดนตรีบราซิลครับ มันฮะ วันก่อนไปเที่ยวเทคกลับมา6 โมงเช้าครับ ดนตรีอย่างนี้เลยฮะ สาเหตุที่ถ่ายด้านหน้าเพราะว่าบางครั้งนะครับเราบางครั้งคือถ้าอมถ่ายอีกด้านหนึ่งนะครับความละเอียดจะเยอะมากและทำให้การโหลดช้านะครับ ด้านหลังตรงนี้เขาจะขายน้ำแข็งนะฮะอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่จะมาซื้อน้ำแข็งก็จะมากับเรือเล็กนะฮะ มาจากตรงนี้นะครับ มากกว่า 369 องศาพาคุณเที่ยวที่อเมซอนนะครับ
Porque eu sou o patrão.
9 องศาอยู่ในตัวโอมครับจริงๆมี 360 องศานะครับ
ล่างนะครับตรงนี้เขาจะใช้ขอนไม้นะฮะเป็นเหมือนกับ float
เป็นทุ่นลอยให้กับเรือที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมจะสามารถเห็นว่านี่คือวิถีชีวิตและก็ภูมิปัญญาของชาวท้องถิ่นที่แม่น้ำอเมซอนนะครับ พร้อมกับเสียงเพลงดนตรีบราซิลครับ มันฮะ วันก่อนไปเที่ยวเทคกลับมา6 โมงเช้าครับ ดนตรีอย่างนี้เลยฮะ สาเหตุที่ถ่ายด้านหน้าเพราะว่าบางครั้งนะครับเราบางครั้งคือถ้าอมถ่ายอีกด้านหนึ่งนะครับความละเอียดจะเยอะมากและทำให้การโหลดช้านะครับ ด้านหลังตรงนี้เขาจะขายน้ำแข็งนะฮะอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่จะมาซื้อน้ำแข็งก็จะมากับเรือเล็กนะฮะ มาจากตรงนี้นะครับ มากกว่า 369 องศาพาคุณเที่ยวที่อเมซอนนะครับ 9 องศาอยู่ในตัวโอมครับ จริงๆมี 360 องศานะครับ